ตรงนี้นะครับโอเคก่อนหน้านี้มันเป็นขาขึ้นมาเนาะ เป็น5คลื่นครบแล้วนะครับแล้วก็เจอลูกระเบิดนะครับก็มองว่าเฮ้ยนะครับ ปีนี้นะครับดอกเบี้ยเป็นขาลงเนาะ bond yield ก็ลงนะครับเป็นขา A B C นะครับแต่ล่าสุดนะฮะโอ้โหขา C ตรงนี้ฮะเจอ indicator Thanos ของเราเนี่ยเร่งขึ้นเลยนะฮะขึ้นจาก 3.5 โดยประมาณนะขึ้นไปถึง 4.45% ตอนนี้ขึ้นไปชนต้านเหมือนที่เรียบร้อยแล้ว RSI ก็เริ่ม peak แล้วนะครับสาเหตุการเร่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคุณเจอโรม พาวเวลเนาะแล้วก็ประธานเฟดเนี่ยนะครับ ได้ออกมาพูดว่าเอ้ยดอกเบี้ยเนี่ยที่ลงมาเนี่ยอาจจะไม่ต้องเร่งรีบ อะไรขนาดนั้นละนะ นะครับแล้วสอดคล้องกับตัวเลขเศรษฐกิจนะล่าสุด PPI เดือนตุลาคม ดันออกมาดีกว่าคาดซะด้วยนะครับถามว่าวิเคราะห์ยังไงตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องลุ้นนะฮะว่า 4.45 แถวๆนี้ที่ชนต้านไม่ควรผ่านขึ้นไปนะครับไม่ควรผ่านขึ้นไปเลยควรจะลงมาได้แล้วถ้าลงมาเนี่ยตลาดหุ้นเอเชียน่าจะมีการฟื้นตัวได้นะครับสินทรัพย์ต่างๆเริ่มมีการฟื้นตัวได้นะฮะหุ้นอเมริกาก็อาจจะมีการพักตัวได้นะครับวิเคราะห์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเร่งตัวโอ้โหตรงกันข้ามเลยนะครับอันนี้เราต้องมาลุ้นกันตรงนี้จับตาดูฮะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ 67 นี้นะครับ ทางผมและก็ทีมงานนะครับมีการจัดสัมมนาฟรีขึ้นมานะครับเป็นงานสัมมนาติวพิเศษกองทุนรวมสำหรับมือใหม่ครั้งที่1นะครับ ในงานเนี่ยก็จะมีผมกับอาจารย์แมนเป็น speaker นะครับ หัวข้อเนี่ยก็จะเป็นการสอนพื้นฐานนะครับ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์กองทุนนะครับเพื่อการลงทุนเนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างควบคู่ของจริงไปด้วยนะครับนะ รอบนี้เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์ กองทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอวกาศนะครับมองถึงอุตสาหกรรมนี้นะครับว่ามีการเติบโตมากน้อยเพียงใดนะฮะใครสนใจก็ ลองมาสมัครกันได้นะครับ สมัครผ่านเพจ GoInvest หรือเพจแลบหุ้นนะครับเข้าไปเนาะก็จะมีหัวข้อตรงนี้อยู่นะครับในหัวข้อนี้ก็จะมีลิงก์สมัครนะครับกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับก็เข้ามาเรียนรู้กันได้